กันที่บรรยากาศของการท่องเที่ยวกันดีกว่าค่ะ ที่อำเภอแม่ออนนะคะนายอำเภอแม่ออนได้นำทีมอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวที่บ้านแม่กำปองค่ะ หลังจากที่จะได้เข้าสู่ช่วงวันหยุดยาว โดยมีนักท่องเที่ยวเดินทางมากันอย่างเนืองแน่นค่ะ นายชลิตทิพย์คำนายอำเภอแม่ออน ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนอำเภอแม่ออน พร้อมด้วยพันตำรวจเอกจักรินทร์อัศดงพงพนา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่ออน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้นำชุมชน ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมตามมาตรการอำนวยความสะดวกและลดอุบัติเหตุ ในห้วงวันหยุดติดต่อกันหลายวันบนถนนสายทางขึ้นบ้านแม่กำปอง ซึ่งอำเภอแม่ออนค่ะได้ร่วมกับฝ่ายปกครองหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และผู้ประกอบการในพื้นที่ได้หารือแนวทางบริหารจัดการการจราจรร่วมกัน ให้มีจุดคัดกรองรถ สอง จุด ที่บริเวณหน้าอบต.ห้วยแก้ว และบริเวณลานจอดรถบ้านทันทองหมู่ที่ แปด นอกจากนี้ค่ะยังได้เตรียมพร้อมลานจอดรถอีก หก จุด โดยมีการประสานงานกันนะคะ ระหว่างลานจอดรถทุกลาน หากลานจอดรถแรกเต็มค่ะ ลานจอดรถถัดไปจะทำการโบกรถเข้าตามลำดับ ทั้งที่วัดแม่กำปองนะคะ ศูนย์การเรียนบ้านแม่กำปอง ปางนอก ภูผาคำ บ้านทานทอง แล้วก็ที่บริเวณไร่สตรอเบอรี่ค่ะ
ครับก็จะได้ยินข่าวกันทุกปีนะฮะว่าเกิดอุบัติเหตุกันทุกปีนะครับเพราะว่าคนที่มาเที่ยวแม่กำปองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ต่างพื้นที่อะมาเที่ยวไม่ชินเส้นทางกันนะครับคุณผู้ชมครับโดยในอำเภอแม่ออนนี่นะฮะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม
ค่ะ
แล้วก็พร้อมให้ มีการมอบเครื่องดื่มนะครับแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดต่างๆด้วย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ส่วนสภาพการจราจรตอนนี้ครับคุณผู้ชมการจราจรโดยรถยนต์เนี่ยเริ่มหนาแน่นขึ้นตามลำดับ จึงประชาสัมพันธ์ให้กับนักท่องเที่ยว ใช้บริการคิวรถของชุมชนครับเพื่อลดความหนาแน่นของทางขึ้นลง และก็เพื่อความปลอดภัยด้วย เพราะถนนแม่กำปองเนี่ยนะครับเราก็ทราบกันดี ถนนแคบนะ แล้วก็สูงชันด้วย
ค่ะ
บางจุดเนี่ยใครไม่ชินเส้นทางเนี่ยหลบกันยากเบี่ยงกันยาก
ค่ะ ถูกต้องก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงนักท่องเที่ยวนะคะ
นะครับ อืม
ช่วงนี้
ครับ
ในช่วงวันหยุดยาวอย่างที่แจ้งกันไปนะคะ ถนนหนทางอาจจะไม่ชินเส้นทาง
ถูกต้อง
รถราก็จะมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นนะคะ การระมัดระวังแล้วก็วางแผนการเดินทางสำคัญและปลอดภัยที่สุดค่ะ